ส่งออกเกี่ยวกับพวกอาหารเนาะนะครับตัวที่เราแชร์กันมาตั้งแต่อาทิตย์แรกๆเลยใช่ไหมฮะอย่างตัวเนี้ยนะครับที่เราทำดูปุ๊บอันเนี้ยคือชัดมากๆว่ามันแข็งกว่าตลาดนะครับแล้วระยะสั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือ ในช่วงนี้ก็คือยก high ยก low ตลอดนะครับ MACD ก็ตัดขึ้นแล้วนะครับแนวโน้มระยะสั้นก็เป็นขาขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเอ้ยนะครับ หุ้นอย่างเงี้ยคือหุ้นที่มันน่าเล่นนะครับสรุปนะครับสรุปคิดมายังไงนะครับสรุปก็คือนะครับผมมองตลาดจะเล่นหุ้นที่งบดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเราต้องไปทำการบ้านว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมันจะงบดีนะครับมันเป็นช่วงที่ปิดไตรมาสเนาะใช่ไหมมันก็ต้องทำการบ้านพวกนี้อยู่แล้วแล้วเราก็ลองมาดูซิ อาหารขาดแคลนเงินบาทอ่อนเพราะฉะนั้นส่งออกอาหารเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ลองมาสแกนแต่ละตัวนะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมันกราฟสวยนะครับแล้วจริงๆเนี่ยมันบังเอิญมากก็คือนะครับอันเนี้ยเป็นอันที่ผมดูบ่อยว่าหุ้นตัวไหนอ่ะ มันแข็งกว่าตลาดนะครับก็คือมาดูที่ eFin เนาะ ranking impact นะครับแล้วก็มาที่ sector ใช่ไหมครับอย่างกลุ่มเนี้ยนะครับกับกลุ่มอาหารเนี่ยนะครับกลุ่มอาหารติด วันศุกร์เนาะนะครับวันศุกร์ก่อนที่เราดูกันก็ติดแต่ว่าอาทิตย์เนี้ยไม่ติดนะครับทีนี้มาดูกลุ่มอาหารที่เราดูเห็นอะไรไหมครับความเหมือน ตัวที่เขียวกว่าตลาด4ตัวนี้ทำอะไรครับผม3ตัวนี้นะครับผมซีเฟสเนาะซีเฟสธรรมดา เมื่อกี้กดผิดนิดนึง4ตัวนี้ทำอะไร มันก็คือส่งออกอาหารทั้งหมดเลยนะครับเป็นอาหารทะเล3อันเนาะแล้วก็เป็นอาหารแช่แข็งอีก1อันใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเราก็เอามาคิดคร่าวๆว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยฉันรู้แล้วนะว่ากลุ่มส่งออกอาหารเนี่ยนะครับมันแข็งกว่าตลาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนต้องตามนะครับก็คือไปทำการบ้านนะครับเรื่องงบด้วยวัสดุก่อสร้างเนี่ยนะครับก็ผมมาตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยโอ้ชัดมากดูโฮมเนาะขึ้นมาแหลกเลยนะครับคือกลุ่มเนี้ยนะครับเห็นมันวิ่งมาอย่างเงี้ยผมก็คิดเลยว่ามันน่าจะงบดีมากๆนะครับกลุ่มดูโฮมนะครับโฮมโปรนะครับ นะฮะพวกนี้นะครับก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนนะครับผมชอบดูโฮมนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าดูโฮมโปรมันก็ยังแบบ sideway อยู่เนาะแต่ดูโฮมเนี่ยภาพมันยังดู uptrend นะครับก็ลองดูแล้วกันครับผมกลุ่มนี้นะครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เล่นได้เหมือนกันนะครับผม กลุ่ม leasing รถบรรทุกใช่ไหมฮะวันนี้ก็แรงไม่ใช่ย่อยใช่ไหมฮะธานีถ้าอย่างธานีอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับถ้าไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้เอามาอย่างเงี้ยนะครับถ้าอย่างในกรณีสีไข่เนี่ยนะครับอันเนี้ยคือเริ่มย่อแล้ว หุ้นขึ้นแล้วก็ต้องย่อใช่ไหมแล้วเราจะรับตรงไหนนะครับ ถ้าเราดูนะครับจุดสีไทยเนี่ยนะครับ ผมก็จะรับ 2 จุดนะ อันนี้สอนซ้ำใครฟังแล้วก็ฟังซ้ำอีกรอบเนาะนะครับ จุดแรกผมจะดูจุด EMA ที่มันมีนัยสำคัญนะครับกับตัวหุ้นนั้นๆเนาะก็จะลองเข้าไปนะครับว่าเออตรงนี้ประมาณไหนอย่างสีไทยเนี่ยเราเห็นชัดเลยว่า EMA 15เนี่ยมันยืนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะดูตรงที่ประมาณ 4 บาทบาท 45บาท 45 บาท 46 ประมาณนี้นะครับ อีกอันนึงแล้วถ้ามันไม่ลงมาล่ะนะครับ ถ้ามันไม่ลงมาเนี่ยนะครับเราก็รอสัญญาณกลับตัวที่เป็นแท่งกลับตัว ซึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูกันเนาะพวก reversal pattern นะครับผมว่ามันอาจจะกลับขึ้นไปได้ไหม แต่ว่าผมอ่ะจะชอบรอ EMA ที่มันรับอยู่ อันนี้เป็นสูตรลับสูตรหนึ่งผมเลยนะครับผมโนหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่คิดว่างบ Q2 ก็น่าจะดีนะครับ ก็คือ TPAC นะครับ